ค่ะไปเหมาไส้กรอกกันโห ยังเยอะมันมีเยอะมากเยอะกว่าที่เราคิดอีกอะข้างหลังเนี่ยยังไม่หมดในไส้กรอกเซเว่นนะเพราะว่ามีตรงนี้อีกเป็นตะเดนเหมา ไปให้หมดเลย สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากับพี่อั๋นห่างกันมากเลยค่ะมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะคิดถึงเขาอะทุกคนต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายไปเนาะแยกย้ายไปทำงานอะ <laughs> เราก็เลยไม่ค่อยเจอกันช่วงนี้คือพี่อั๋นงานยุ่งมากและเราก็งานยุ่งเหมือนกันเราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันแล้วมันคิดถึงคิดถึงคิดถึงไส้กรอกพี่อั๋นมากเลยค่ะหมายถึงไส้กรอกพี่อั๋นที่พี่อั๋นชอบกินเออนั่นแหละทุกคนอย่าคิดลึกนะไส้กรอกที่พี่อั๋นชอบกินไงไม่มีใครคิดเป็นอย่างอื่นใช่ไหมไส้กรอกที่มันเป็นแท่งเป็นดุ้นนะทุกคน เป็นแท่งอะทุกคนเป็นแท่งเป็นแท่งที่แบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเหมือนเราอะไส้กรอกไส้กรอกอะวันนี้เราจำลองตัวเองเป็นไส้กรอกนะคะทุกคนเหมือนไหม <laughs> เราสองคนอะก็ไม่ได้กินไส้กรอกด้วยกันนานแล้ววันนี้เราก็เลยจะไปเหมาไส้กรอกทางเซเว่นมาให้พี่อั๋นกินค่ะทุกคนเพราะเอาจริงๆนะเราสองคนกินไส้กรอกที่เดียวก็แค่ที่เซเว่นมันน่าจะมีไม่เยอะค่ะทุกคนไปค่ะเราไปซื้อไส้กรอกที่เซเว่นอีเลฟเว่นกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุ้ยตกใจ <laughs> ขอขยับขยับ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าเซเว่นแล้วค่ะเราเลือกเซเว่นที่มีรถเข็นแบบนี้เพราะว่าเราจะมาเหมาไส้กรอกนะคะเราจะใช้ตะกร้าคงไม่พอได้เข็นรถเข็นเข้าเซเว่นด้วยปกติแบบถือแต่ตะกร้า ไปค่ะไปเหมาไส้กรอกกันโห ยังเยอะทุกคนเอาจริงๆป้านี่ตกใจมากเลยอ่ะเพราะว่ามาถึงชั้นไส้กรอกอ่ะปกติแล้วอ่ะที่เรากินประจำอ่ะคืออันนี้ทุกคนเนี่ยคือเนี่ยแค่พวกนี้ใช่ปะและที่เรารู้จักอ่ะก็มีชีสไบท์ สโมคกี้ไบท์ มินิคอกเทลแค่นี้ใช่ปะแต่ทุกคนรู้ปะมันมีเยอะมากเยอะกว่าที่เราคิดอีกอ่ะเยอะขนาดนี้เราต้องให้พี่อั๋นทายแล้วค่ะทุกคนซื้อไปให้กินอย่างเดียวมันไม่สนุกให้พี่อั๋นทายดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยมีรสแปลกเยอะมากดูซิว่าพี่อั๋นแฟนพันธุ์แท้ไส้กรอกเขาจะรู้ไหมว่ามันมีรสอะไรบ้างแล้วเป็นไส้กรอกอะไรบ้าง <laughs> ข้างหลังเนี่ยยังไม่หมดในไส้กรอกเซเว่นนะเพราะว่ามีตรงนี้อีกเตนเตนเหมา ไปให้หมดเลย เดี๋ยวทุกคนไปลุ้นกันว่ามีไส้กรอกอะไรบ้างที่เราได้มานะคะแล้วมาดูกันว่าพี่อาจจะทายถูกหรือเปล่า เอาจริงๆไม่รู้ว่าเนี่ยคือการแกล้งพี่อั๋นหรือแกล้งตัวเองกันแน่เสียหายเกือบพันนะคะทุกคนในถุงเนี่ยเราต้องเอาเงินที่เราซื้อไส้กรอกคืนด้วยกัน ถ้าพี่อั๋นทายผิดให้เขาจ่ายผิดละร้อยหนึ่งดีกว่าค่ะทุกคนไปรีบกลับบ้านไปหาตังค์คืนกันดีกว่า ถึงบ้านแล้วค่ะเราขอเบิกตัวพี่อั๋นค่ะทุกคน
กลับมาแล้วครับ
อ๋อคิดถึงไส้กรอกเธอมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
พี่ชายหมายถึงไส้กรอกที่เธอชอบกิน
อ๋อ
วันนี้เขาก็เลยไปเหมาไส้กรอกทางเซเว่น
เพื่ออะไร
ก็เขาคิดถึงไส้กรอกเธอก็ต้องคิดถึงไส้กรอกเหมือนกัน
จะไปเหมามาทำไมปกติไส้กรอกเราก็กินอยู่ไม่กี่อย่างเอง
เขาอยากมีกิจกรรมไส้กรอกร่วมกับเธอ
คือกิจกรรมไส้กรอกนะทุกคนมันก็ควรจะเป็นกิจกรรมของผู้ชายด้วยเหรอ กับไส้กรอก
ก็ก็ผู้ชายกินไส้กรอกไง
ใช่ อ๋อ
เออเธอคิดอะไร
อ่าใช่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 
เออวันนี้ที่เขาเหมามาเธอกินแล้วเธอต้องทายด้วย
เขามีไม่กี่อย่างป่ะวะทำไมมันมันยิ่งใหญ่เหรอ
เออมันมีไม่กี่อย่างเออมันมีแค่ชีสไบ สโมคกี้ไบอะไรอย่างนี้เนาะเออเออแล้วก็นี่เออ butcher ที่เรากินเอออันนี้คือให้กินเป็น
เออไม่แค่นั้นแล้วก็ไส้กรอกที่เรากินกัน เนี่ย ก็เท่านี้
basic ก่อนปกติเรากินอันนี้ไส้กรอกหมู Easy Taste
หนังกรอบ
โอ้โห ไม่เห็นดังป๊อกเลย
ความกรอบที่แจ่มใสคาดหวังคงเหมือนกินเลอ่ะกรอบกรอบไส้กรอกที่ไหนวะทุกคนจะทำได้ขนาดนั้นคือมันก็แค่ป๊อกอ่ะเออป๊อกอืมก็พอแล้ว
เออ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 อันนี้อันนี้อันนี้ลองเข้าปาก test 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 อ่ะอันนี้คืออะไร
ก็ไส้กรอกชีสหนังกรอบที่กินปกติ
อ่ะต่อไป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 อันนี้กินปินกินปกติเหมือนกันจะเดาเดาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังกินของเก่าไม่หมด
อ่ะเคี้ยวหมดแล้วนะ
มาแล้ว
อ่ะอันนี้
อืมกลิ่นตีขึ้นมาเลย
อืม
ทัฟเฟิล
ชีสทรัฟเฟิลก็ทายถูกสามอันเนาะ
มันง่าย
เธอว่ามันง่ายใช่ไหม
ง่าย
ไส้กรอกเซเว่นมีน้อยใช่ไหม
น้อยง่ายรสชาติเดิมๆอืม
อืมอืม รสชาติเดิมๆด้วยใช่ไหมเขามีเกมมาให้เธอเล่น
เกมอะไร
ถ้าเธอทายผิดจ่ายเขามาผิดละร้อย
แล้วถ้าถูกอ่ะ
ถ้าถูกเขาให้หอมแก้มทีนึง
นั่นรางวัลหรือทำโทษ
<laughs> ถ้าเธอทายถูก
อ่า
เขาจะยอมเสีย เงินให้เธอห้าบาท
ทำไมมัน
<laughs> เขาซื้อไส้กรอกมาให้กินถ้าสมมุติเธอทายถูกเธอได้กินไส้กรอกฟรีทั้งนั้นเลยนะ
แล้วบวกอีกห้าบาท
ใช่
คุ้มสุดๆเอาก็เอาวะเหมือน
เออ เออ โอเคเดี๋ยว
เหมือนเหมือนเสียรู้แล้วโง่ยังไงก็ไม่รู้ทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเราไปเตรียมไส้กรอกก่อน มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อะไรจะเนี่ย
ไส้กรอกไงคะ
โอ้โหยนยน
นี่ทุกคนค่ะยนยนอ้วนอ้วน
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกินไส้กรอกพี่พูดให้ฟังก่อน
อืม อืม
ไส้กรอกที่ดีไส้กรอกที่ดีต้องเยมัน
ที่ไหน เยอรมัน
ใช่เยอรมันนั่นแหละ
เยอรมันค่ะทุกคน
ภาษาวัยรุ่นไงอ่า
อ่ะกิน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 
อ๋ออันแรกก็เหรอ
เออ อันแรกเลย
โอ้โหทุกคนพี่มั่นใจมากเรื่องไส้กรอก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ชีสไบท์
เฮ้ย ใช่ทุกคน ชีสไบท์อ่ะต่อไป ต่อไป ต่อไป ต่อไป
นี่เหรอ
เอาจริงป่ะนี่ตัวเราเองอะทุกคนเรายังจำไม่ได้เลยมันคืออะไร
บิ๊กไบท์
บิ๊กไบค์เหรองั้นงั้นเลยปะ
อืม งั้นเลย
ว้าอย่างนี้เลยปะแอดแอด
อะไรอ่ะ
ประสบการณ์ของพี่ที่สั่งสมมานานกว่าสามสิบปี พี่น่ะทายผิดอันนี้คือ สโมคกี้ไบท์ อ่ะ อันต่อไปอันนี้ไม่น่าเชื่อว่าในเซเว่นจะมีไส้กรอกอันนี้ขาย
อันนี้เด็กๆเรียกเลยถ้าสีนี้ต้องเรียกเลยว่าเป็นไส้กรอกเคี้ยวหมา
ว่า อืม
นี่เลย สีนี้เลย
อ้าวเดา
ไม่ต้องกินกระดมก็รู้แล้ว
ไม่ใช่มันมีชื่อ
ไส้กรอกนม
มันมีชื่อข้างหน้าก่อนที่เป็นนม
ก็ไส้กรอกนมอ่ะ
เขามีชื่อข้างหน้าเขามีช้อยให้ smoke หรือ big หรือฟุตลอง
สั้นไม่กรอบตอบเลย
อืม
มีอะไรบ้างนะ
โอ๊ย smoke big ฟุตลอง
บิ๊ก
บิ๊กไบท์
บิ๊กไบท์นม
อืมนมสีขาวผิดแล้วเนี่ยร้อยหนึ่ง
ชมพู
<laughs> อ่ะถูก
พี่อยู่กับเซเว่นมากว่าสอง
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด กินเข้าไปกินเข้าไป
สโมกี้ไบท์พันเบคอน
ยังไม่ทันได้กินเลยอ่ะนี่เรายังดูเฉลยอยู่เลยอ่ะ
หรือที่ตอนเด็กๆพวกพี่เรียกกันว่า
ว่า
ไส้กรอกคลิป
เธอแต่ละอย่างอะไม่อยาก
ก็เนี่ยเหมือนเลยอ่ะคลิปแล้วเนี่ยปลายเปิด
น้องๆมันคือวิชาสุขศึกษานะคะ
ทุกอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังสุขศึกษาต้องศึกษาให้มากๆนี่คลิปแล้วเป็นอย่างนี้
โอ๊ยกินเข้าไป โอ้ยหมดแล้วจานนี้ร้อยหนึ่งขึ้นเลยค่ะติดลบหนึ่งร้อยบาท
ผิด
อะไร
แปดสิบห้าบาทเพราะพี่ถูกไปสามอันได้อันละห้าบาท
แปดสิบห้าก็แปดสิบห้าอ่ะติดลบแปดสิบห้า อ่ะอันต่อไป
นี่ไงที่เราพูดถึงเมื่อกี้
อืม
ฟุตเหล็ก
ฟุตลอง ฟุตเหล็กอะไรล่ะอ่ะฟุตลองอันนี้อ่ะ
อ๋อยาวไป ฟุตลองชีส
ใช่อ่ะติดลบแปดสิบ
นี่ไงทุกคนเนนจะเห็นชีสอยู่ด้านใน
ใช่
นี่สีส้มๆ
อันนี้ยังไงมันก็ต้องทายถูกอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ต่อไปอันนี้ ทุกคนจะเห็นว่าสีมันต่างกันนะคะ
คนละเรื่องเลยอ่ะ
ดูเฉลยก่อนทุกคน
มันเป็นเผ็ดอ่ะเผ็ด มันจึงรสชาติคุ้นเคยอ่ะรสชาติที่คุ้นเคย
อืม อืมอืมอืม
แต่มันไม่ไม่เคยกินในไส้กรอกอ่ะแป๊บนึงนะ
อืม
ต้องย้อนกลับไปประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้ว
โอ้โห
ที่ตอนนั้นเราอยู่ในตลาดห่อหมกไม่เจอห่อหมก กะหล่ำปีใบยอห่อหมกร้อนร้อน
เธอเธอเธอ
เอาไม่จ้า
เตือน
ใช่เลยถูกอีกแล้วเนี่ย
ถูก
ไส้กรอกห่อหมกแล้วอย่างนี้ห่อหมกที่ตลาดขายไงอะถ้าอย่างนี้กินได้ง่ายอย่างเงี้ย
อร่อยนะอร่อยมากเลยอ่ะใช่ติดลบเท่าไหร่แล้วนะ
อร่อย เผ็ด เจ็ดสิบห้าบาทจำได้ทุกบาททุกสตางค์
อันนี้ยังไงก็ไม่มีทางดูเฉลยก่อนค่ะทุกคน
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็รู้ว่าว่ามันคืออะไรอะ ทุกคนเราเห็นนี่เลย
อะไร
ดำๆกลิ่นก็ชัดมาก
โอ้โห
รู้แล้วแหละว่ามันมีปลาหมึกแน่ๆปลาหมึก แล้วมันจบหรือยังอะ
ถือว่าถูกก็ได้
ถูกอีกเหรอ
มันคือไส้กรอกฟุตลองปลาหมึก hot and spicy
เฮ้ยจะถือว่าผิดก็ได้
หรอลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะทุกคน
อืม
ต่อไปอ่ะมันจะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะมีแต่ไส้กรอกที่พี่อั๋นไม่เคยกิน
เดี๋ยวนี้ไม่มีเงินใช้
<laughs> เสียค่าไส้กรอกไปเยอะต่อตังคืนหน่อย อันนี้มาเป็นซองเลยค่ะทุกคนอ่ะ นี่
กลิ่นก็ไม่คุ้นละ
ไม่คุ้นจริงเหรอ
แถมฉุนอีกต่างหาก อ๋อยัง
อืม ไม่มีทางทายถูกแน่นอนเธอเธอคิดว่าเนี่ยเป็นบิ๊กไบท์อะไรนะสโมคกี้ไบท์ฟุตลองหรือว่า เออเออนั่นแหละเธอคิดว่าเป็นตระกูลไหน
บิ๊กไบค์
อืมอืมอืมรสอะไร
รถมอเตอร์ไซค์ดิบิ๊กไบค์อ่ะ อันนี้อันนี้พูดตรงๆทุกคน
อืม
มืดแปดด้านไม่ไม่มีอะไรบอกแล้วรสรสชาติก็ไม่
อ่ะเดาเดาเดาไหนไหนขอกินหน่อยขอกินนะ
รสชาติก็ไม่บอกอะไรเลยอ่ะเอาจริงๆก็ไส้กรอกตามร้านข้างทางวะยอมเลยนี่ไม่เดาด้วย
ยอมปะ อันนี้คือมินิฟุตลอง spicy
ความกว้างเท่าฟุตลอง
ใช่แต่สั้นกว่าค่ะทุกคน
เลยเรียกว่ามินิฟุตลอง
ใช่ หลับตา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 อันเนี้ยเอาแค่รสชาติถูกก็ดีแล้วเอ้ากลับเลย
ไส้กรอกเสีย มันคือไส้กรอกบูด
มันคือนิ้วเขา
ไปล้างมือไป
อ่ะให้ดูก่อน
ตอบเลยได้ไหม
อะไร
ตอบเลยได้ไหม
ตอบได้
ถูกนี่ของเงินสองเท่าได้สิบบาทนะ
ไม่นะ สิบบาทก็ได้อ่ะ
ไส้กรอกนมฮอกไกโด
น้องคือไส้กรอก butter corn cheese สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะทุกคน
ช่วยช่วยแปลเป็นไทยหน่อย
เออ
butter corn cheese
อืม
เนย
อืม
ข้าวโพดชีส
อืม อืม
มึงเอามาทำไส้กรอกทำไมวะ
ไหนขอชิมหน่อย อืม อร่อย
มันเหมือนกับชิ้นที่พี่กินหรือเปล่า
ก็เหมือนกันเลยพี่หยิบมาจากไหน
อืมตกอยู่ที่พื้น
ต่อไปนี้จะไม่มีการปาณีแต่อย่างใด
โกรธเหรอ
ไม่โกรธแต่แค้น อันต่อไปหลับตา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 อันนี้
โอ้โหอันนี้ตั้งชื่อให้ก่อนเลย
อืม
เป็นขนาดคุ้นมือ
อะไร
เวลาหนาวหนาว อากาศเย็นๆดอมเดินขึ้นดอยจะเหลือเท่านี้
เธอ
และศัพท์ที่ใช้เรียกไส้กรอกประเภทนี้
อืม
ผู้ชายทุกคนมักรู้ดีมันเรียกว่ามินิค็อกเทล
เหรอนี่มินิค็อกเทลเหรอ
มินิค็อกเทล
ไม่ใช่จ้ะอันนี้ไส้กรอกค็อกเทลธรรมดา
ยังไม่มินิอีกเหรอ
ลง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะทุกคนความ
ขอไปคุยกับคุณเจ้าของ cp ว่าถ้าไซส์นี้คุณยังไม่เรียกมันว่ามินิ
อืม
ช่วยเอามินิมาให้ดูหน่อยสิ มันเล็กขนาดนี้แล้วนะ
ถาม cp ใช่ไหมว่าไหนคือเรียกว่ามินิ
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกมินิอืม
ถ้านี่
อืมคือไส้กรอก
คือการขึ้นดอย อันนี้ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้แน่นอนทุกคน วันนี้ข้อนี้ยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สงสารมันไม่กล้ากินอ่ะโอ้ยแค่มันเกิดมาแค่นี้มันก็น่าสงสารอยู่แล้วกินมันหนอ
ทำไมอ่ะ โอ้ มันน่าสงสารเหมือนของเธอเลย
อืมเอาไปเด็ด เอาไปรดน้ำให้มันโตขึ้นหน่อยได้ไหมอ่ะว้ายดิแล้วมันอยู่นั่นสงสารมันจะตายแล้ว
มันน่ารักเนาะ
เอ็นดู
เอาเมื่อกี้ตามูตามีใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นอันนี้เอาดุ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วกันเนาะ
เรียกเป็นดุ้นเลยเหรอ
เอาอะ
ค็อกเทล มันคือการเรียนรู้ทุกคนคนเราต้องมีการเรียนรู้ไม่ได้เสียร้อยหนึ่งโง่ๆ
รสอะไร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 
ค็อกเทล ค็อกเทล ไม่เหมือนกับที่กินมาเลยสักอัน
นี่ไม่ใช่รสชาติที่ผ่านมาเลย
แต่พี่ชอบพี่ตอบเลย
ว่า
ค็อกเทลเลาส์
อะไรอ่ะคู่มือเที่ยวลาวเอาใจคนหัดหนีเมีย
ชอบมาก
เขาไม่ชอบ
ไม่ชอบค็อกเทลเลาส์
ไม่ชอบเธอ ผิดติดลบร้อยหนึ่งห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะทุกคนมันคือค็อกเทลลมควันเรากินแล้ว
อันนี้ค็อกเทลลมควันเหรอแต่ดูเธอเป็นค็อกเทลลมเสีย
อืม ตอนนี้ก็ลมควันควันออกหน้าออกหูออกเลยลมเสียมาก
หมดยัง
หมดละ
อ่าไส้กรอกมาแล้วเหรอ
ความอดทนกูจะหมด จะดีดไม่ได้ค็อกเทลข้างล่างเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวก่อนไส้กรอกนี่มันเยอะได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ยังมีอีก
อ้ายังมีอีกเหรอ
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมคุ้มทุนแล้วค่ะทุกคน
เพราะว่า
เราเสียไปประมาณห้าร้อยกว่าบาท
แล้วมันเป็นโอกาสพิเศษสำหรับพี่ตรงไหนในเมื่อทั้งหมดกูต้องเป็นคนจ่าย
และนี่เธอได้กินไส้กรอกไงที่เขาซื้อแล้วเขาเลือกมาให้มันยังไม่หมดนะมีนี่เห็นไหม
ใช้คำว่าอะไรนะ
ที่เขาซื้อแล้วเขาเลือกมาให้
เลือกมาให้
อืม
เหมามา ไม่ได้เลือกไม่ได้ใช้จิตใจไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้นเอามาหมดเลยนี่อะไรเนี่ย
ไม่มันมีอีกนะแต่ว่ามันหมดมันมีไส้กรอกโคชูจังด้วยที่เป็นฟุตลองโคชูจัง
หมด
อืม
หมดความอดทนกับมึงเนี่ย
และนี่คือไส้กรอกทั้งหมดที่เราเหมามาวันนี้ค่ะทุกคน
เยอะจริงๆเยอะแค่ไหน
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เยอะแค่ไหน
อืมเยอะแค่ไหน โอ้ ยนอ
สวรรค์ของสาวๆนี่คือกองไส้กรอก
ยังไง มีทุกไซส์ ตั้งแต่มินิคอกเทลยัน ยา ไปกินไส้กรอกดีกว่าค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีใครชอบกินไส้กรอกเหมือนเราสองคนไหม คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ บ๊ายบาย
ไม่ชอบ
เธอไม่ชอบกินไส้กรอกเหรอ
ไม่ชอบที่ต้องจ่ายตังค์เยอะขนาดนี้
ขอตั้งหน่อย